สวัสดีครับทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็ก 67 ทุกคนนะครับ ก่อนอื่นต้องยินดีกับ น้องๆเด็ก 67 ทุกคนเลยนะครับ ที่มีที่เรียนกันแล้วนะครับ ยินดีมากๆเลยนะครับ ที่ตามความฝันจนสำเร็จนะครับ ยินดีด้วยครับผม สำหรับน้องๆนะครับ บางคนที่ อาจจะยังไม่ได้ที่เรียนตอนนี้นะครับ ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ อย่าให้ใครมาพรากความฝันของเรานะครับ ตามความฝันของเราให้ได้ นะ ยังมีโอกาสอยู่ชีวิตอีกยาวไกลนะครับ เป็นกำลังใจให้เสมอนะ ยังไงก็ขอให้ ประสบความสำเร็จ นะครับ กับสิ่งที่ตัวเองเลือกทุกคนเลย นะ เป็นกำลังใจให้นะครับ เหนียว